อ่ะ นี่ไง เกมโชว์กันเลต answer all question ตอบไม่ได้ก็โดนยิง ง่ายๆ นี่ไง อุ้ยสวัสดี answer the question correct and win cap ตอบผิดจะเสียหัวทันที ใครเป็นนักฟิสิกส์ที่อยู่กับ Minutemen มาม่าเมอร์ฟี่อ่ะ กูมั่ว อ้าว ถูกด้วยเว้ย เช็ดเคฝ่ายบูดี้หาตูดกันเถอะ อ่ะ ต่อไป อ้าว ห้องนี้ไม่เจออะไรเลย เจอสัตว์ประหลาด เฮ้ยตะกี้กูมั่วจริงเนี่ย ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย คือกะจะมาบวกอย่างเดียวอ่ะ อืม อัดอยู่ปะวะ เออ อัดอยู่ อืม เออ แตก นี่ฮะ หนูยักษ์ที่ผมพูดถึงปืนขวดโคล่าเจ๋งอ่ะ มาคำถามที่สามเอ้ยสองที่ได้รับสู่รอบที่สองเอ่อกองทหารอะไรที่มันไปขัดขวางโปรเจกต์ Purity กูยังอ่านไม่จบเลย อ่ะมั่วอีกตามเคย อ่าเสียหัวจนได้ ไม่ ไม่เป็นไรฮะ นี่ไงล่ะอู้แม่ง แม่งโหด แม่งโหด เอาเลือก นี่อ่ะฮิวสิ ตาย โอเค ได้ของเพิ่ม เอ้ย เราลืมอะไรปะวะ ไม่ลืมนะ โอเค อ่ะ ต่อไป โอเค ห้องนี้ว่างเปล่าฮะ ถือว่าดี ได้ปืนด้วย เจ๋ง เอาไปให้คนในหลุมฮะ อันนี้น่าจะรอบสามแล้วมั้ง ใครคือช่างซ่อมเครื่องที่บ้านในเรลโรด อ่านี่มั่ว จิงเกอร์เท็ดกูมั่ว โอ้ it's Tom not Ted เฮ้ย เอ้ย มา แต่จะมาบวกอยู่แล้วล่ะ เอื้อ น่ามีหลบด้วย กิ้งหลบเหรออืม ไหนมีใครเลือดลดเยอะไปบ้าง อันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปต่อฮะ ห้องนี้จะยึดบัง โอเค ห้องนี้ว่างเปล่าอ๋อมีแมลง มี มีโจร มีโจร คุณว่าแมลงสาบ อะไรอะซิริเหรอเฮ้ยซิริว่ะ อืม แตกคู่พร้อมกันเลยอ้าวเอ๊ะตัวนี้กูโคตรเกลียดเลย เฮ้ยได้ของคราฟอันนี้จะรอบ อ่ะ ไม่มีรอบแล้วว่ะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เราเยอะกว่ามันฮะ ไม่ต้องใช้หรอก critical hit นี่ไงล่ะ อ่ะ รอบสุดท้าย ใครเป็น ใครเป็นไอซอดิสออริสแตเทปนีวันก่อน โอ้ย ไม่รู้เว้ย เลือกอันที่ยาวที่สุด ไม่ ผิดอีกแล้ว ถูกข้อเดียวนะ กูคิดเข้าเลย อีกสอง damage โอ้โห แม่งได้แค่นี้ อีก มึงไม่ต้องตีตาย อืม กล่อง ห้องสุดท้าย ไม่มีอะไร งั้นก็รูท โอเค หมดแล้ว กลับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดีกว่า ได้กล่องมาแล้วไปมา มาแล้วก็เปิดกล่องฮะ อุตส่าห์ได้มา โอเค โอเค เสื้อ ห้าร้อยเหรียญ พลั่ว ไหนวะ ของทองไม่เห็นมีเลย โอ้หลอกดาวนี่หว่า ไอ้ห่า เฮ้ย พอแล้วมั้งพวกมึงนี่ โอเค เราผมว่าเราสร้างนี่ดีกว่า สร้างหอ อะไรวะ ห้อง ห้องอะไรวะ ห้องวิทยุดีกว่าฮะ เราจะได้จ้างคนมาเพิ่ม อัพ อืม เวลสามแล้วเนี่ย อ่ะ นี่สิบแล้ว ลงมา แค่นี้ก็ลงมา นี่ห้องนี้ไม่มีใครเฝ้าเลยว่ะ อือฮึอืม โอเค ส่งคนไปฝึก charisma ดีกว่า เอาใครไปฝึกดีวะ ปล่อยสัญญาณอยู่ใช่ไหมโอเค ปล่อยอยู่ ห้องรับได้สี่คน เอาใครไปดีวะสองอันนี้สองเต็มแล้ว น่าจะปั๊มลูกอีกหน่อยเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร โอเค นั่นแหละนี่ยังอ่านไม่ได้ ขาดคน อ่ะลืมลืมเก็บโอ้เจ๋งเลยเด็กเกิดแล้วเรเบคก้าบิชอปอีกคนนึงอยู่ไหนวะอีกคนนึงทำงานอะไรวะจำได้ว่าปั๊มลูกไว้สองคนอ้าวนี่ยังไม่เกิดนี่หว่าสวัสดีเจ้าหนูตัวน้อยอาริสมาโอ้เจ๋งเลยได้คนทำงานเพิ่มแล้ว Guardian of the West Red Scorpion Eradicate Red Scorpion อืม จัดไปฮะนี่ <laughs> โคตรเกลียดเลยสิ่งนี้ Kill the Growing Red Scorpion ค่ายแมงป่องเลยนะ ก็อย่าซูมดิ Come on we can do it right หืมเฮ้ยอาวุธใหม่วะอีเตอร์พวกมาจากอีเตอร์มาฟาดกู โอเคเดี๋ยวสำรวจชั้นล่างก่อนสวัสดีเจอคนอีกแล้วเฮ้ยสี่คนเลยโอ้โห ผมมีคนสี่คนถุงมือเสื้อโอ้ยเดี๋ยวสิอ่าแม่งจะส่งทำไมเนี่ยโอเคยังได้อยู่ไปต่ออ้าวโซอีกแล้วเกมระบบทัชสกรีนในเกมนี้เหลือเกินถ้าไปไม่ได้อยากเล่นเกมนี้ในคอมนะฮะแต่คอมผม broken ไปแล้วตอนนี้กำลังหาเงินซื้อคอมใหม่อยู่ก็ทำอยู่เนี่ยทำงานอยู่เนี่ยที่ทำอยู่นี่ก็งานนะทำ YouTube เพื่อหาตังค์ไปซื้อคอมใหม่เมื่อไหร่จะได้วะ <laughs> อ้าวได้เสื้อโอเคขอบคุณครับ แมวน่ารักห้องต่อไปสวัสดี อืมโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย อืม เฮ้ยมีคิดเข้าฮิตอย่ายังไม่ใช้ อืม โอเคแตก เอ้ยขวดน้ำเยี่ยมต่อไป อืม เออรู้แล้วนะมาฟาร์มของเฉยๆมีห้าชั้นเอ้ยใหญ่อยู่อยู่นะเนี่ยที่นี่อ้าวชิบหายแม่ไม่หมาทะลุลิฟต์อ้าว อ๋อตามขึ้นมาแล้ว หมาแม่งวิ่งทะลุลิฟต์ออกมาเลย เฮ้ยปืนใหม่เยี่ยม เอ้ยอยากลองที่เข้าฮิตกับบาซูก้าว่ะลองหน่อยดิ อืม โอ้ย แตกอย่างไว พลั่วหรือ Scorpion อาจจะไม่ใช่แมงป่องก็ได้อาจจะเป็นชื่อแกงก็ได้ Red Scorpion นี่ไงเจอบอสแล้วจะตาย เฮ้ยชิบหายระเบิด นี่แหละโอ้โหเป็นการยิงภาพที่สวยงามมาก มึงตายอ่า ว่านี่แหละเจอแล้วใช่โอ้แม่แล้วกูใช้ critical hit ไปจนหมดแล้วด้วยตายแล้ว โอเคแตกหมดอืมปืนใหม่อืมชุดใหม่จะเป็นโกติดไปอีกอีนั่นมึงนี่ โอเคเข็มฉีดยาเพิ่มเยี่ยมโอ้เจอคนโอเคอันนี้อันนี้ง่ายแล้ว อืม เจอโอ้แมลงสาบ easy โอเคได้แบบแปลนผสมแมลงสาบได้เข็มฉีดยาโอเคเจ๋งเฮ้ยโอ้โหสี่คนอืม โลกเสื้อโอเคห้องสุดท้ายแล้ว เฮ้ยสูบออกเฉย โอเคมาเลย เด็กเกิดพอดีชื่อเป็นผู้ชายก็ต้องใช้นามสกุลพ่อฮะฮิลออสตินฮิลอ่าอัพห้องไอเชียนี้ได้แล้วเย้แปดพันอืม อัพได้อีกไหมใช้เจ็ดสิบห้าคนไอแซด ห้องใหม่อะไรวะ game room เทรนเดลักโอ้ไม่เอาดีกว่าขอบายอีธานฮิลกับไอรอนแคมเบลเฝ้าประตูเหมือนเดิม ดักลาสไว้อยู่ข้างล่างนั่นแหละเชฟรู้สึกเราจะได้ปืนใหม่มาด้วยไหนดูซิ อุ้ย combat combat shotgun ดีอยู่เนี่ยให้ปืนดีๆให้พวกเขาหน่อย sniper rifle นี่ โอเค อันนี้ก็ด้วย เฮ้ยโอ้โหพัดลมสี่ตัวเยี่ยม เพื่อของเล่นหนึ่งอันโอเคเจ๋งเฮ้ยตอนนี้เราต้องการไอ้นี่มากเลยต้องการ craft item มากเลย ลงมาดีดิ อ่าสวัสดีครับ สามร้อยโอเค ตอนนี้เรามีห้องใหม่แล้วเรา craft อะไรได้มั่ง อู้ มีอันนึงอันที่ผมอยากได้มากๆเลย ไอ้นี่ไง Hardened Flamethrower โอ้โหแม่งใช้นาฬิกาสี่อัน แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง Rusty Flamethrower โอ้ shit Double Barrel หืม Combat Shotgun อันนี้น่าสนใจมากเลยเดี๋ยวขอหาอื่นอันอื่นก่อน ถามใช้ดูไหนอ่ะ ดูเลยอันไหนใช้เวลานานสุด Tactical Tank เจ็ด Receipt Require อะไรวะเนี่ยอ๋อต้องใช้ แปลนฮะ ใช้แปลนในการคราฟเพิ่มเอาเราคราฟที่มันมีได้ก่อนแล้วกันนะ เอาเป็น เดี๋ยวหาก่อน อันนี้ขาดของ เฮ้ยนาฬิกาขาดแคลนอีกบีบีกันแม่งของกากอย่าไปใช้เลยฮะ damage น้อยอย่าได้อันนี้มากเลย Rusty Plasma Rifle Kitchen Knife อันนี้แล้วก็มีแหละแต่เราทิ้งไปแล้วโอเคราคาที่มัน craft ได้ก่อนแล้วกันอาทิเช่นอันนี้ใช้ลูกเลือกสามอันเลยเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเรามีชุดอะไรที่สามารถได้ไว้กูมีแปดอันแล้วเหรอ Holy crap แต่สักห้าอันพอ นี่กวดแคปออกไปเนี่ยอ๋อเปล่าด้วยว่ะ อันนี้แคปออกเลยแล้วกันมันไร้ประโยชน์เลย collect collect เออว่ะเดี๋ยวดูห้องเก็บของดิเราเอ้ยเดี๋ยวไรเดอร์บุกโอเคช่างมันนะขาไม่ได้ไรเดอร์บุกโอ้ยเนาะอันนี้อัพไม่ได้ฮะต้องใช้คนห้าสิบห้าคน เฮ้ยเนาะ โอเคได้เลยฮะโอเคเราเก็บไปก่อนเก็บแล้วก็มาทำอย่างนี้ฮะ โอ้ยเอาเป็นว่าครับเราครับไอ้นั่นก่อนดีกว่าโอ้ยเชียครับสิบชั่วโมงอ้าวลุยจัดการเออหวัดดีขายตังค์ไอ้ไอ้พวกนี้ดีกว่า เอ๊เท่ คือยังไม่สร้างห้องเยอะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่ เดี๋ยวไฟฟ้ามันจะไม่พอใช้ อืม เอานี้แล้วกัน ไป ลุย จิบหายแล้ว ภารกิจคุยแน่เลย Meet the people at the Oro Rob Coal Plant เนี่ย อ้าวไม่ใช่ โอเค อืม โอ้ย เฮ้ย โห ใหญ่นะเนี่ย โอเค สองตัว จะไม่เท่าไหร่ฮะ เจอถ้วยเฉยเลย เอ้ย อย่าบัง เออ ได้ เอาไปเย็บเสื้อผ้านะ คราฟเสื้อผ้า เออ เป็นจากการคราฟอาวุธมาเป็นคราฟเสื้อผ้าแทนดีกว่าวะ ง่ายดี แมงป่องจะติดเพชรอีกนะพวกนี้ แล้วแม่งโคตรถึกเลย บีบีกันชัวร์เลย โอ้แมงสาบจิ๊บจิ๊บ อืม ไม่เอาไม่ใช้ โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไร เจ๋ง เข็มฉีดยา มาฉีดให้กันจะตายแล้ว โอ้ย โอเค ได้สคริปต์มา เดี๋ยวไปชั้นบนก่อนแล้วค่อยไปชั้นล่าง โอ้แมงสาบ จะสี่ตัววะ โอ้ จิ๊บจิ๊บ เห็นไหมแป๊บเดียวแตกสองแล้วอ่าสวัสดีครับ โอเค เออ no กูไม่ได้อยากได้สักนิดเลย เจอปล้วยแล้ว เอ้ย ปล้วยโคตรเยอะเลยนะเนี่ย แมงสาบเขียว อืม เฉยๆฮะ จัดไป อืม แตกคู่นั่นแหละ นี่น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้ว สวัสดีจ้า ไม่เจออะไรเลย ไม่เจอของ ไม่เจอหาอะไรเลย เสียเวลา สอง damage อืม อืม ไหนๆก็จะกลับแล้ว ยัดเต็มที่เลย อยากได้นั่นน่ะ อยากได้ปืนไฟอ่ะ ต้องหาใบค้ามาให้ได้เลย ที่จริงแล้วก็มีใบค้าแหละ แต่ของยังไม่ครบ ขาดนาฬิกาเจ็ดอัน โอ้ my god เอากลับมา ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่นะ เฮ้ย แต่นี่จะครบแล้วนี่หว่า